ค่ะ
เอาเข่งขนหีบบัตรนะ
<laughs>
6:21 นาทีเดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดย ได้เวลาไบรท์ดื่มสกอตซุปไก่อร่อยทั้งสูตร 100%และสูตรผสมถั่งเช่ามีไทโรซีน 34 ปีตำมั่วกับเมนูใหม่ตำโคตรมั่ว คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน เจลอาบน้ำตรางูผิวคลีนอารมณ์คูลนิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่ คันเดียวจบครบเกินคุ้ม
อาหารที่เราสั่งมักจะปรุงความเค็มมาอยู่แล้ว เพราะความชินมือก็มักจะเติมเพิ่ม
แค่ช้อนเดียวเอง
ช้อนเดียวที่ไหน ถ้าหลายมื้อก็หลายช้อนทำให้สะสมโรคร้ายได้เลย หยุดพฤติกรรมอันตราย ลดปรุงลดเค็มลดโรค
อยู่ในชั่วโมงก่อนนอน
ก่อนเข้านอนทุกคืน ดื่มนมเมจิแลคโตสฟรี
ขนาดนี้เมจิแลคโตสฟรี
นมดีๆ ไม่มีแลคโตส
เสน่ห์สวยกับอิงออน เสริมวิ้งสูตรมะขามแท้ ทาเรียบเนียน สูตรส้มมะละกอ สัมผัสดูเด้ง สูตรน้ำนมจมูกข้าว ด้วยสบู่สมุนไพรเข้มข้นอิงออน ผิวสวยเลือกได้ของเฟิร์น สวยจริง อิงออน
ทนหน่อยนะ
เปลี่ยนแอร์เหอะ
ไม่เสียดายเหรอ
แอร์เก่าร้อน กินไฟ
งั้นทิ้งแอร์เก่านะ
แอร์เก่ามีค่านำมาแลกใหม่ ได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่โฮมโปร
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ 6,000 บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier ยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี แต่เราคิดว่าคุณค่าดีๆ มีได้มากกว่าที่เคย น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยันฮีวิตามินวอเตอร์
รู้ไหมว่าฟลูออไรด์มากกว่า ช่วยป้องกันฟันผุได้มากขึ้นยาสีฟันฟลูออไรด์ขั้นสุด1,500ต่อมั่นใจซิสเทม a เท่านั้น ช่วยเสริมเกราะป้องกันฟันผุได้มากขึ้น
ช้อปปี้
ดีลดีที่ช่อง 3
เสาร์นี้มาช็อปรองเท้าสวมใส่สบายจากแอดด้า
มีทั้งแบบสวมและแบบรัดส้นสำหรับคุณผู้ชาย
ในราคาพิเศษที่ช่อง 3 และ Shopee คัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ
ตามมาช็อปกันวันเสาร์นี้เวลา 18:15 น.ถึง 18:20 น.เปิดหน้าจอช่อง 3
โหลดแอป Shopee รอไว้เลย
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เคยจัดเต็มกับการใส่ใจดูแลแค่ตัวเรา แต่พอเป็นแม่ก็สุขกับการใส่ใจดูแลเขา ใหม่ Dettol Onsen Active Botany ด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติ ปรนนิบัติผิวดูนุ่มชุ่มชื้นหอมละมุน และช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย ใหม่ Dettol Onsen Active Botany
เจ้านายใช้ปุ๋ยม้าบินตั้งแต่เมื่อไหร่ ตกลงจะไม่ภักดีกับปุ๋ยเดิมนั่นเหรอ
ควายต้องเข้าใจนะ ว่าม้าบินน่ะเขาเข้าใจพวกเรา
มันคืออะไร
ดู
ปุ๋ยยูเรียตราม้าบินเขาช่วยให้ใช้ปุ๋ยได้เต็มที่ทุกแปลงแบบ ไม่ต้องกากโต โต โต
ใส่ปุ๋ยยูเรียตามม้าบินกันเถอะครับ
ปุ๋ยยูเรียตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
6:25 นาทีท่านผู้ชมครับ เราว่ากันต่อไป เมื่อวานนี้ต้องใช้คำว่ากลาง